ทุกวันคือความทรงจำที่ดีเสมอ ไม่ว่าจะไปที่ใดก็เดินอยู่ข้างเธอ
ไม่ต้องมีอะไรมาเพิ่มหรือมาเติม ทุกวินาทีที่มีฉันมีความหมาย ถึงแม้จะพบกำแพงปัญหาอีกมากมาย
ทำให้ฉันกลัวจากนี้
เพราะขอแค่เพียงเรายังมีเราอยู่ด้วยกันแต่ละวัน ขอแค่เพียงเรายังเคียงเรา เท่านั้นที่สำคัญ
ไม่มีวันไหวแม้เจอสิ่งใดก็ตามหากมีเธอจับมือฉันเท่านั้นพอ
แค่เรามีเรา ไม่สนว่าใครอื่นใดที่ไหนต้องเข้าใจ หยุดสนกังวลว่าโลกทั้งใบคิดอย่างไร
แค่ได้มีเธอข้างกายเท่านั้นฉันก็พอแล้ว
แม้จะเจอจะเผชิญกับสิ่งไหนก็ตาม
ต่อจากนี้ตัวฉันจะไม่กลัว No no
ขอแค่เพียงเรายังมีเราอยู่ด้วยกันแต่ละวัน ขอแค่เพียงเรายังเคียงเราเท่านั้นที่สำคัญ
ไม่มีวันไหวแม้เจอสิ่งใดก็ตามหากมีเธอจับมือฉันเท่านั้นพอ
แค่เรามีเรา ต้องขอบคุณเธอที่ทำให้ฉันได้รู้ว่าชีวิตที่มีเธออยู่นั้นมีค่ามากเท่าไหร่ขอแค่เพียง
เรายังมีเราอยู่ด้วยกันแต่ละวันขอแค่เพียงเรายังเคียงเราเท่านั้นที่สำคัญไม่มีวัน ไหว แม้เจอสิ่งใด ก็ตามหากมีเธอจับมือฉันเท่านั้นพอ เพราะขอแค่เพียงเรายังมีเราอยู่ด้วยกันแต่ละวันขอแค่เพียงเรายังเคียงเราเท่านั้นที่สำคัญไม่มีวัน ไหว แม้เจอสิ่งใด ก็ตามหากมีเธอจับมือฉันเท่านั้นพอ แค่เรามีเรา
กับทีเปเปอร์แล้วก็เจเจด้วยครับ
ครับ
สวัสดีครับ ผมเจเจครับ รับบทเป็นแมทธิวครับ
เฮ้ย
โอ้โห
ไม่หนึ่งยังไม่มีใครถามเลยนะ
เราต้องแนะนำตัวก่อนไง
อ๋อแนะนำตัวก่อน
ใช่ให้คนรู้จัก
อ้าวเราคนไทยไงใช่ไหมต้องแนะนำตัว
ใช่ เราต้องแนะนำตัว
อีกสักทีได้ไหมเมื่อกี้เร็วมากเลย
จริงเร็วเกิน
อีกสักทีอีกสักที
สวัสดีครับ ผมเจเจ รับบทเป็นแมทธิวครั
เออ
บ
อ่ะพ่อหนุ่มเสื้อน้ำเงินตรงกลางหน่อยฮะ
สวัสดีครับ ผมทีรับบทเป็นมิกครับ
เราก็แนะนำตัวกันครบแล้วเนาะ
เฮ้ย
คนเดียวเดี๋ยวล้อเล่นล้อเล่น
เฮ้ย
อาวุโสที่สุดในแก๊ง VR
ลืมคุณพ่อไปแล้วยังไง
โอเคให้เขาหน่อยให้เขาหน่อย
สวัสดีครับเปปเปอร์นะครับรับบทเป็นเบียร์ครับ
โอ้โห นี่ก็เท่ากับว่าแก๊ง VR 11 คนของเรานี่ครบแก๊งเลยนะ
ครบเลยฮะ
ครบแก๊ง original เลย
เหลือคนหนึ่งเหลือคนหนึ่ง
original เลยเหรอ
เหลือคนหนึ่งเหลือคนหนึ่ง
แล้วใคร
พี่นิวมาพี่นิวพี่นิวพี่นิว
อ๋อ
แต่ความ
นิวสิวัฒน์อะนะ
ใครสิวัดใคร
แรงเกิน
เรารู้อยากนิวสิวัฒน์ใครอ่ะ
ฮะ
วินนี่
ครับ
รู้ครับผมรู้ครับว่าเขาคือใครครับผมรู้ครับผม
ไม่แต่เมื่อกี้คุยกับวินนี่ความจริงมีพี่ไซซี